สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกมเออปิดตาแล้วก็ทายว่าขนมเนี่ยเป็นขนมอะไร มาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกนี่คนนี้จะเล่นเริ่มเล่นก่อนเอาขนมมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราจะให้ปิดตาก่อน ข้อนี้ นี่แป๊บนึง <laughs> ภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ภาพสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ อย่าปิดจมูกใช่ไหม เออพอแล้วค่ะ ไม่เห็นหรอก
เอามือ
เพราะอย่าหัวเราะดิ โอ้โหมือรัดแน่นมากเลย แล้วกูจับเองก็ได้
เออ มาเดี๋ยวเราจะมาให้ทานเลยนะคะ อันนี้เราจะมาให้ทานอันนี้ก่อน
เออเออเออ เฮ้ยเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่ง
นี่ตาอันนี้ใบ
อันนี้อันไหนอันไหน
อันนี้เนาะ
อันนี้ของแป๊บนึง อ๋อแป๊บนึง อันนี้นะ อันนี้เป็นของ ของอะไรวะ
ก็จะเล่นสามครั้งค่ะ เล่นอยู่สามครั้ง
ของสติกโก้ ฟิงเกอร์มิลวานิลาสติกเกอร์ฟิงเกอร์มิลวานิลาสติกเกอร์ฟิงเกอร์มิลวานิลา
อืม บ่ต้องมิวที่ สติ๊กเกอร์ฟิงเกอร์ป่ะ
สติ๊กสติกเกอร์ฟิงเกอร์ก็พอ
มา
พี่จี้เลย
เหมือน เหมือนเดิมเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะ
น่าจะเลย
เอ๊ะเอ๊ะตัดกลางนี่เลย
บอแต่ต้องเอา
เฮ้ยเป็นมันเหม็นหมูหัว
อ๋อ รู้แล้ว
ไม่ใช่ บอมันตอน ขี่จักรยานขึ้นมามันก็เหม็นแล้ว เหม็นอะไร
ฮะเหม็นอะไรไม่รู้ คงจะเหม็นอีสุกอีใส
เหม็นอะไรอีก
พอแล้วมาเริ่มกันเลยอันนี้รส เอาอันนี้ก่อนเลย อ่ะ
อืม ไม่สิ
อ่ะดมดม
ไหนเอามาเอาใส่มือฉันจะกิน
ดมดมเลย
แจ็ค
แต่ว่าเอา
สามครั้งนะ
อืมสามครั้งเอา อันนี้เราจะ ถ้ามีเสียงรบกวนใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สติกเกอร์ฟิงเกอร์ ถูกอีกแล้ว โรตี้แล้วสุดท้าย สติกเกอร์ฟิงเกอร์
สติกโก้ฟิงเกอร์
ไม่ใช่อันนี้เอา หอมอ่ะ ไม่ต้องกินก็รู้แล้วมั้ง
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ แคมปัส ใช่ปะ
ใช่เลย ถูกสามข้อ ทำไงดีอะคะนี้
เฮ้ยฝนตกอ่ะ
มา เฮ้ยเอาดีกันอีกด้านนึง
เอออีก
มาเลยเอาเลยมา สติกเกอร์ฟิงเกอร์เหรออันยาวๆยาวๆอันยาวๆตัวฟิงเกอร์กันเหรอ
ใช่อันนี้สติกเกอร์ฟิงเกอร์สติกเกอร์ฟิงเกอร์
เอ้ย
แป๊บนึงนะ โอ้
อันนี้เป็นหูได้กินกับรู้แล้ว มาชิเอากันกินเอง
ลน ลน
อย่ามาชิม
ลน
อืมตาพีอาร์
อะไรอ่ะ
เข้า เข้าเกี่ยวกุ้งเลย
ถูกต้อง อะไรดี เอาอันนี้ดีกว่า
ไหนใส่มือ ทำไมมันได้กินน้อยเดียว แจ็ค
ถูกต้องถือให้หมดเลย
ในแจ็ค
นี่ไม่ใช่นะอันนี้แจ็คเหรอ
อ้าว สติกเกอร์ฟิงเกอร์
ถูกต้อง ครบยัง ครบแล้ว
ครบแล้ว อร่อยจังเลย อ๋อ มา
เราขอจบคลิป
แล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะบาย
จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ บาย